เช้าแล้วยังอยู่บน ที่นอน ร้องเพลงทำไมฮ่า เดี๋ยวไปอาบน้ำ แต่งตัว ไปทำงาน มดกัดปาก คันอ่ะ <laughs> หายหมดแล้วนะเห็นไหม เนี่ยทุกที่เลย ถ้านอนนิ่งๆแต่ไม่ยอมลุกอ่ะมันจะฟึดฟัด <laughs> อาบน้ำก่อน
ไปพร้อมออกจากบ้านได้กินนมรองท้องแล้วค่ะ ให้อาหารปลาก่อน ตอนแรกจะใส่วิกอะแต่ว่า ถ้าใส่อังคารแล้วก็พฤหัสศุกร์ มันจะถี่ไปหรือเปล่า อีกอย่างขี้เกียจด้วยแหละ <laughs> ให้อาหารปลา ดูดิ น้ำออกไปไหนหมดก็ไม่รู้สงสาร อยากย้ายก็ขึ้นจังเลยรำคาญจริงๆ กุหลาบบอกกูโตไม่ทันแล้วตัดให้พระ <laughs> ก็ได้บุญด้วยกันนะอย่าน้อยใจเลยแต่ตอนนี้ไม่ดอกไม่มีมีแต่ตุ่มๆ เดี๋ยวจะขึ้นรถละเพราะว่า น้ำปั่นๆเพราะว่า เดี๋ยวสตาร์ทแล้วเสียงจะหาย สวยงามวันนี้เตรียมเสื้อมาด้วย กันหนาวรู้สึกอากาศเย็นๆ ไปแล้วจ้ะ Butterfly
แล้วมันคืออะไร
แกดูฉันอะมัวแต่ให้อาหารปลาลืมเอาข้าวตัวเองเลยได้ปลาได้กินคนไม่ได้กินกลับมาเอาข้าวอีกรอบ
ดอกไม้เหรอ
สบายใจที่บ้านผลิต ฉี่เป็นน้ำมันค่ะขึ้นมา32ตอนนี้3 บาทแล้วยังจะมาขับรถเล่น มีตู้ลูก
กินข้าวเหรอ
ตรงนี้มีลูกตุ๊กแกน้อยด้วยอ่ะนี่ลินกลัวไหม
ไหน
ในประตูอ่ะ นี่ลิงกลัวไหมคะ
เยอะไหม
เยอะเลยค่ะ ไป ได้ข้าวแล้วไปได้ทำงานต่อ
เยอะเลยเหรอ
เยอะเลยค่ะแล้วเขากลับกันหมดแล้วเปิดโล่งศีรษะได้ ยังสนุกอยู่ยังนั่งทำงานอยู่ อันนี้ทำช่วงนี้ทำเพลินไม่ได้หยิบกล้องเลยวันนี้ได้กินส้มตำแล้วถูกใจแม่มาก เดี๋ยวทำแผนที่นี้เสร็จแล้วก็ค่อยกลับ ช่วงนี้ยังออกกำลังกายหนักๆไม่ได้ อาจจะไปนั่งปั่นจักรยานน้อยๆ แล้วค่อยกลับ แต่ว่าออกกำลังกายหนักไม่ได้ อาทิตย์นี้งดไปแบบ เดี๋ยวค่อยอีกทีนึงจะหน้าแบบหนักๆ ไม่หนักก็เรื่อยๆแบบที่เคยทำ แต่ว่าจะไม่หนัก กว่านี้ก็จะเล่นๆ พักๆ ให้กล้ามเนื้อมันแบบ ถึงๆ ถึงๆ คืออะไรต้องการอะไร เราทำงานก่อน ให้เวลาสัก 15 นาทีเสร็จไหม <laughs> วันนี้มาถึงแต่เช้าเห็นไหม ถึงบ้านแล้วยังเมื่อยอยู่ ความจริงจะต้องนั่งแช่อยู่ในรถนะเนี่ย แต่นึกได้ว่า ระหว่างที่นั่งแช่ในรถก็ เอาน้ำใส่ให้น้องปลาไปเลยก่อน ระหว่างทาง ก็ดีนะ ปลาจะได้สดชื่น โอ้ยดูพยายามมันร่วงไหลไปหมดละสงสาร เมื่อไหร่เด็กแก๊งจะมาช่วยกันบูรณาการ ประสิทธิภาพประสิทธิผล <laughs> นี่อะไรไม่รู้ พูดไปเรื่อยเปื่อย ระหว่างนั่งรอน้ำปลา โอเค เดี๋ยวไปช้อนตะคงตะข่าย เดี๋ยวว่ากัน ไม่เมื่อยเนาะ พักผ่อน วันนี้อาบน้ำไวเขตเมื่อคืนหนาวจนสั่นเลย วันนี้เลยรีบอาบน้ำก่อน เดี๋ยวแต่งตัวแป๊บนึงเดี๋ยวเป็นไข้ ตามันดำจังวะ แค่นี้ก่อน
เช็ดหน้าจะนอนละ วันนี้นะ หลับกลางอากาศ